ปั๊บผ่านสาธิตการจับสองขาในรุ่นเทรนเนอร์นะครับ ไม่ว่าตัวไหนนะฮะสองขา นิดเดียวพอนะครับ ข้อที่1ข้อที่2นี่หนีบแค่นี้พอครับ ดันไปที่หลังมือให้สุดเลยนะครับ ออกตัวในแนวตั้งครับหักข้อมือขึ้นสะบัดข้อมือแรงๆเน้นข้อมือนะครับ แล้วส่งไปด้านหน้า ระดับสายตานะครับดูนะฮะ ปั่นข้อมือเป็นหลักครับ ก็จะกลับแบบนี้ครับ D296 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ปุ๊บอีกรอบนะครับ ปั๊บผ่านครับ ที่297ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ผ่านครับที่298ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ อีกรอบนะครับ ขว้างแรงไปหน่อยก็จะหมุนเลย ผ่านครับ299ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ผ่านครับ300ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับเน้นสะบัดข้อมือเป็นหลักนะครับ สองรอบอีกรอบนะครับอีกรอบขว้างแรงไปหน่อยเวียงจะเกิน เบาแรงหน่อยครับเบาแรง พอดีเลย ผ่านครับ